มีเรื่องอยากถามค่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นะคะเป็นปัญหาของเพื่อนนะคะพอดีเพื่อนเนี่ยมีลูกประมาณอายุ
ค่ะ
5-7 ขวบเนี่ยค่ะไม่มั่นใจปกติเพื่อนเนี่ย กับลูกชายของเขาเนี่ยก่อนนอนก็จะคุยกันแทบทุกคืนแล้วก็หลับไปพอมาวันหนึ่งลูกบอกแม่ว่าอันนี้ลูกชายนะคะแม่หนูอยากเอาจูออกอ่ะ
อืมอืม
เพื่อนก็คือคุณแม่เขาเนี่ยไม่รู้จะพูดกับลูกยังไงก็เลยมาโพสต์ที่ Facebook เราก็อธิบายไปว่ามันเป็นเรื่องปกติคุยได้เลยบลาบลาอะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อนก็ตอบกลับมาว่าอ๋อไม่ได้อ่ะอยากเอาออกมาเล่นๆหรือเปล่าแต่คือน้องเนี่ยอยากเอาออกเลยเหตุผลก็คือน้องตอบว่าก็มันไม่น่ารักผมไม่ชอบเพื่อนสาวเนี่ยกุมขมับเลยค่ะลูกชายจะกลายเป็นลูกสาวไหมคะจะคุยกับลูกยังไงดีแต่ลูกก็มีนิสัยซนเหมือนเด็กผู้ชายปกติหรือว่าควรคุยกับลูกยังไงหรือว่าจะปล่อยเฉยๆไปขอบคุณค่ะอยู่ๆนอนคุยกันทุกคืนคืนนึงบอกอยากเอาจูออกเพราะว่ามันไม่น่ารักแล้วคุณหมอฟ้าเป็นคุณแม่ก็ตกใจเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืม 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 ก็
อืม
วัยช่วง5 ถึง 7ขวบอะเนาะช่วง6 ขวบขึ้นไปก็เป็นวัยที่เขาเริ่มรู้เรื่องอัตลักษณ์ทางเพศแล้วว่าเพศชายเพศหญิง
อืมอืม
เรามี อวัยวะบางอย่างของร่างกายภายนอกที่มันแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆการที่เด็กคนหนึ่งอยู่ดีก็จะมาบอกเราว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ
อืม
อวัยวะส่วนนั้นของเขาเพราะเขารู้สึกไม่น่ารักเนี่ยมันน่าจะมีที่มาที่ไปแหละ
อืม เนาะค่ะ
แทนที่คุณแม่จะตกใจไปที่ปลายเหตุอะลองหาเวลานั่งคุยกับเขาว่ามันไม่น่ารักตรงไหนทำไมถึงคิดว่ามันไม่น่ารัก
เออ อืมอืมอืม
ต้องลองถามเขาก่อนเนาะหมอว่ามันอาจจะมีที่มาที่ไปเช่น มีใครไปพูดอะไรแล้วเขาก็เลยฝังใจมาหรือเปล่าเพราะว่า
หรือว่าไปดูคลิปไปดู YouTube อะไรมาหรือเปล่าอืม
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องไปดูคลิปไปดู YouTube มาหมายความว่าคุณแม่เนี่ยก็ต้องกลับมาประเมินตัวเองกับคนรอบข้างแล้วว่าเราเนี่ยปล่อยให้ลูกเนี่ยเขาเล่น
อืม
กับนั่งใช้เวลากับหน้าจอโดยที่ไม่มีผู้ปกครองอ่ะช่วยดูมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าหมอเห็นหลายคนบางทีเลี้ยงลูกตอนกินข้าวไม่อยากให้ลูกงอแงก็อ่ะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
เอาโทรศัพท์ตั้งเอา iPad ตั้งเปิดให้ดูอะไรไปเรื่อยก็ไม่รู้ใน YouTube แล้วบางทีมันก็ขึ้นโฆษณาขึ้นนู่นขึ้นนี่เขาอาจจะจิ้มนู่นจิ้มนี่ไปเห็น
<chuckles>
ซึ่งพวกเนี้ยวัยของเขาไม่ใช่วัยที่สามารถจะดูรายการต่างๆเหล่านี้ได้โดยไม่มีคน
อืม
ดูอยู่เป็นเพื่อนนะคะจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่น่าจะได้ใช้เพื่อ
ค่ะ
พูดคุยกับลูกทำความเข้าใจกับลูกว่าไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างเจอเพื่อนมาเป็นยังไงวันนี้เจออะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตกใจแต่จะถามเขาก่อนว่าทำไมหนูถึงว่ามันไม่น่ารักแล้วน่ารักเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหน
อืม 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 ค่ะ
ลองถามเขาดูลองทำความเข้าใจกับเขาก่อนว่าคำน่ารักที่ว่าคืออะไรแล้วอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่อยากมีตรงนั้นส่วนการที่จะไปกังวลก่อนว่าเขาจะเป็นตุ๊ดไหมเขาจะเป็นกระเทยไหมเขาจะกลายไปเป็นลูกสาวไหมเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เออเออเออ
มันคงไม่ได้มาแค่อยากเอาตรงส่วนนั้นออกหรอกค่ะมันมีอีกหลายอย่างซึ่งถ้าจะไปทางนั้นจริงๆสุดท้ายคงต้องแนะนำให้ไปพบ
ค่ะ
คุณหมอจิตเวชเด็กนะคะเพราะมีคุณหมอจิตเวชเด็กและวัยรุ่นซึ่งน่าจะให้คำปรึกษาที่เหมาะสมได้แต่เบื้องต้นหมอว่าลองไปคุยกับลูกดีๆก่อนบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่ทันได้ถามหรือว่ามองข้ามไป
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ถ้าสมมติว่าถามเรียบร้อยแล้วมันค่อนข้างชัดเจนว่าน้องเขา มีความรู้สึกไม่ชอบอัตลักษณ์ที่เป็นผู้ชายแบบนี้ก็สามารถพาไปปรึกษากับคุณหมอจิตเวชเด็กและวัยรุ่นได้ค่ะเพราะว่าคุณหมอก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้คำแนะนำหรือว่าดูว่าอ่ะเราจะต้องเลี้ยงดูน้องเขาไปแบบไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้เห็นด้วยคุณแม่ตอนนี้ก็คือตั้งสติก่อนเนาะนอนคุยกันก่อนนอนทุกคืนน่ารักมากเลยเดี๋ยวคืนนี้ลองถามหรือว่าคืนไหนที่เหมาะสมก็ลองถามเนาะคุณหมอฟ้าเนาะเออูลองคุยกันเป็นอย่างนี้แหละนะคะวันนี้เขาอาจจะไม่อยากเอาออก็แล้วก็ได้หรือยังไงก็ว่าไปอา
อืม ใช่ ลองถามด ใช่ค่ะ แล้วก ใช่แต่ว่าอันที่อยากจะย้ำกับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่ดูหรือว่าดูย้อนหลังเนี่ยคืออย่าคิดว่าการเป็น ที่เขาอยากจะข้ามเพศมันแก้ได้หรือรักษาได้นะคะ
อื
มันไม่เข้าใจก่อนว่าไม่ได้เป็นโรค
มๆๆ ค่ะอืม
คุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนมันเป็นแค่สิ่งที่เราเรียกว่ารูปลักษณ์ภายนอกกับความรู้สึกการแสดงออกทางสังคมของเขามันอาจจะไม่ไปกับรูปร่างภายนอกที่เขามีอันนี้เราไม่ถือว่าเป็นโรคนะคะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะยังเคยเห็นมาถามว่ารักษาได้ไหมมันไม่ใช่โรคอะค่ะเพราะนั้นก็ไม่ต้องรักษาหรือบางคนเอาไปพ่นน้ำมนต์หรือว่าจะให้กินยาแก้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วมันยิ่งทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจ
ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ <chuckles> อืม
กับตัวน้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เขาไม่มีอวัยวะแบบผู้ชายแต่เขาอยากจะมีเขาเรียกว่า
อืม
gender คือการแสดงออกแบบเพศชายไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปเหมือนไปบังคับให้เขาเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นเพราะเรารู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนั้นณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าการเรื่องของ
อืม ค่ะค่ะ
gender หรือการความต้องการที่จะแสดงออกทางเพศกับเพศกำเนิดที่พ่อแม่ให้มามันมีโอกาสที่จะไม่ตรงกันได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมีคลินิกที่มีคุณหมอเฉพาะทางด้านนี้คอยดูแลให้คำปรึกษาอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรไม่มั่นใจไปปรึกษาได้เลยจะได้
อื มๆ
ช่วยเลี้ยงลูกให้โตมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมเพราะว่าการเป็นเพศใดเพศหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดหรอกค่ะว่าลูกเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าจะเป็นคนดีหรือเปล่าเนาะนะคะ
อืม ค่ะค่ะอะเอาใจช่วยคุณแม่นะคะยังไงก็
อืม
สอบถามน้องๆดูอัปเดตยังไงก็ติดต่อมาเล่ามาให้ฟังด้วยนะคะฝากคุณเพื่อนเนี่ยไปถึงคุณแม่ด้วยนะคะน่าสนใจทีเดียวนะคะ
รักคืออะไร